ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ช่อง Turning Point จุดเปลี่ยนกับผมวศินทร์สุขเกษม วันนี้ครับผมมีหนังสือหนึ่งเล่มครับที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังครับและเป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับ คนที่คิดจะทำอะไรสักอย่างแล้วมักชอบล้มเลิกกลางทางอยู่บ่อยๆเคยไหมครับที่ประสบปัญหาเหล่านี้เช่นตั้งใจลดน้ำหนักแต่รู้อีกทีก็ กลับกินไม่หยุดซะแล้ววางแผนออกกำลังกายแต่ไปฟิตเนสได้เพียงแค่ 2-3 ครั้งก็เลิก มุ่งมั่นสอบเลื่อนขั้นแต่ไม่เปิดหนังสืออ่านสักทีตั้งใจเลิกสูบบุหรี่แต่ไม่นานก็กลับมาสูบใหม่หลายครั้งครับที่กำหนดเป้าหมายเสียดิบดีแต่กลับต้องล้มเลิกกลางคันทำให้ต้องพลาดโอกาสดีๆไปอย่างน่าเสียดายสาเหตุไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนขี้แพ้หรือไม่เอาไหนนะครับประเด็นคือคุณไม่รู้จักเทคนิคการทำอะไรให้เป็นนิสัยที่จะช่วยให้คุณนั้นมีสมาธิกับสิ่งที่กำลังจะทำหรือเลิกทำได้อย่างตลอดรอดฝั่ง และนี่คือบทคัดย่อท้ายเล่มครับที่หนังสือเล่มนี้บอกเอาไว้นะครับหนังสือเล่มนี้ครับเขียนขึ้นโดยคุณโคบายาชิ ทาดาอากิซึ่งเป็นโค้ชทางด้านธุรกิจและผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเว็บไซต์ครับเผยความลับเรื่องราวเกี่ยวกับพลังความต่อเนื่องที่เปลี่ยนสิ่งที่คุณจะทำหรือจะเลิกทำให้กลายเป็นนิสัยด้วยบันได3ขั้นตอนคือเริ่มต้นดำเนินต่อและเลิกสำหรับเนื้อหาด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับเราไปฟังกันครับกับหนังสือเล่มนี้ครับเทคนิคทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ต่อเนื่อง เพราะเหตุใดครับความต่อเนื่องจึงมีความสำคัญนั่นเป็นเพราะคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราจะได้รับความไว้วางใจและคำประเมินในเชิงบวกก็ต่อเมื่อมุ่งมั่นทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดวันละเล็กวันละน้อยตราบใดครับที่คุณไม่ใช่คนที่มีทักษะพิเศษหรือพรสวรรค์เฉพาะตัวล้ำเลิศแล้วก็หากไม่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานบริษัทก็คงดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ยาก ซึ่งคำว่ามุ่งมั่นตั้งใจนี้ไม่ได้ใช้แค่กับการทำงานบริษัทเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรขอเพียงแค่ทำอย่างต่อเนื่องย่อมได้รับเสียงชื่นชม บุคลากรที่มีทักษะและพรสวรรค์โดดเด่นย่อมมีคนหมายปองอยากร่วมงานด้วยต่อให้เขามีนิสัยที่เป็นข้อเสียอยู่บ้างก็ตามทีนะครับนั่นเป็นเพราะผู้คนประเมินเขาจากทักษะและความสามารถไม่ใช่นิสัยในทางกลับกันครับคนที่ไม่มีทั้งความสามารถทั้งพรสวรรค์เป็นที่จับตาจึงจำเป็นต้องมีสิ่งอื่นเพื่อให้ตัวเองได้รับคำชื่นชมสิ่งนั้นก็คือการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างต่อเนื่องโดยไม่ละทิ้งไปกลางคันครับไม่ว่าจะทำโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตามแต่ในกรณีที่เราทำสิ่งใดซ้ำๆอยู่บ่อยครั้งสมองจะตีความว่าสิ่งนั้นหรือเรื่องนั้นเป็นประเด็นสำคัญและจะจดจำเอาไว้เมื่อทำซ้ำแล้วซ้ำอีกจนในที่สุดก็จะกลายเป็นพฤติกรรมที่เราสามารถปฏิบัติได้อย่างง่ายดายกว่าช่วงเริ่มต้นหรืออาจทำได้เองโดยอัตโนมัติด้วยซ้ำครับสิ่งนี้คือตัวตนแท้จริงของนิสัย ในแง่ของสมองวิทยาครับ คุณโคบายาชิบอกอย่างนี้ครับว่าคนเราทุกคนไม่มีใครทำอะไรไม่ได้แต่ปัญหาอยู่ที่เจ้าตัวไม่ยอมท้าทายไม่ยอมลงมือเนื่องจากคิดไปก่อนแล้วว่าตัวเองทำไม่ได้ หากคิดว่าทำไม่ได้ก็จะไม่มีทางทำได้แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ ในทางตรงกันข้ามครับหากคิดว่าทำได้แม้ต้องเจอกับเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อนการจะเปลี่ยนเรื่องนั้นให้กลายเป็นนิสัยย่อมไม่ใช่เรื่องยากครับการเชื่อมั่นว่าเราทำได้ถือเป็นปัจจัยจำเป็นในการปฏิบัติสิ่งดีๆให้กลายเป็นนิสัยครับในขณะที่หากต้องการเลิกนิสัยแย่ๆก่อนอื่นเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราเลิกได้ ในการลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับจำเป็นต้องมีแรงจูงใจให้เกิดลูกฮึดไม่มากก็น้อยครับแต่แรงจูงใจที่ว่านี้มักถดถอยลงไปเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อตัดสินใจว่าจะลงมือทำแล้วคุณเกิดลังเลว่าจะลงมือทำดีหรือไม่แรงจูงใจหรือลูกฮึดก็จะลดลงทีละนิดทีละน้อยครับด้วยเหตุนี้หากตัดสินใจแล้วว่าจะลงมือทำคุณก็ไม่จำเป็นต้องพิจารณาอีกว่าจะทำดีหรือไม่ทำดี เพราะนี่เป็นวิธีช่วยให้คุณก้าวไปสู่การลงมือปฏิบัติจริงได้อย่างแบบทันท่วงทีก่อนที่แรงจูงใจจะหายเกลี้ยงครับนิสัยด้านลบที่อยากเลิกเท่าไหร่ก็เลิกไม่ได้เสียทีนะครับที่พบเห็นก็เป็นเรื่องปกติเห็นจะเป็นเรื่องของการสูบบุหรี่และก็การกินจุบจิบและสาเหตุที่ไม่สามารถเลิกได้ง่ายๆก็เป็นเพราะพฤติกรรมเหล่านี้ครับถูกผูกโยงเข้ากับสัญชาตญาณเอาตัวรอดและยิ่งเป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณของมนุษย์มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเลิกได้ยากมากขึ้นเท่านั้นครับสิ่งจำเป็นสำหรับการลดละเลิกนิสัยด้านลบก็คือการเบี่ยงเบนความสนใจนั่นเองครับความรู้ทางสมองวิทยาอธิบายไว้ว่าเมื่อมนุษย์ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดจนกลายเป็นนิสัยก็จะเกิดวงจรขึ้นในสมองซึ่งวงจรนี้นะครับไม่สามารถตัดได้ง่ายๆหลังจากที่ก่อตัวเป็นรูปร่างขึ้นแล้วดังนั้นหากต้องการเลิกนิสัยใดนิสัยหนึ่งนะครับเราต้องลดขนาดของวงจรนั้นให้เล็กลงครับหรือนำวงจรดังกล่าวไปใช้กับเรื่องอื่นแทนคุณโคบายาชินะครับได้พูดถึงคุณคิมุระอากิโนรินะครับซึ่งเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านการเพาะปลูกแอปเปิลตามแนวทางเกษตรธรรมชาติก็คือไม่ใช่ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงนะครับทุกคนครับต่างปักใจเชื่อว่าไม่มีทางเป็นไปได้นะครับแม้ว่าจะถูกคนรอบข้างก่นด่าว่าบ้าระห่ำแต่เขาก็ยังคงลองผิดลองถูกครับท้าทายกับโจทย์ปัญหาตรงหน้าตามลำพังและผลจากความภาคเพียรเหนื่อยยากก็ทำให้คุณคิมุระประสบความสำเร็จกับการปลูกแอปเปิลตามแนวทางเกษตรธรรมชาติในที่สุดครับทว่าระหว่างที่อยู่ในขั้นตอนการทดลองนั้นนะครับแอปเปิลในสวนไม่ออกผลผลิตเลยครับติดต่อกันเป็นเวลาหลายปีจนเขาท้อถอยถึงขั้นคิดว่ามีชีวิตอยู่ต่อไปก็ไร้ความหมายเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อครับว่าคุณคิมุระค้นพบคำบอกใบ้ที่นำไปสู่การเพาะปลูกตามแนวทางเกษตรธรรมชาติในขณะที่ยังคงจมดิ่งอยู่ในก้นบึ้งของความสิ้นหวัง ในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จในการผลิตแอปเปิลที่ถูกขนานนามว่า Apple มหัศจรรย์อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับตราบใดที่เรามีลมหายใจครับเราทุกคนย่อมต้องเผชิญกับทางตันครับเผชิญกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกบ่อยครั้งที่ปัญหาพวกนี้ครับทำให้เราหมดความเชื่อมั่นในตัวเองและเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องไร้ประโยชน์หรือเปล่าแต่คุณรู้ไหมครับว่าการไม่วางมือหรือล้มเลิกไปกลางคันนั้นนับว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุดครับเพราะในเวลาที่คิดว่าไปต่อไม่ไหวแล้วนี่แหละที่คุณจะค้นพบคำบอกใบ้สู่ทางออกเหมือนอย่างกรณีของคุณคิมุระและแรงจูงใจหรือการเรียนรู้ซึ่งเชื่อมโยงสู่ก้าวต่อไปนี้นี่เองครับที่ช่วยพลิกสถานการณ์ให้กลับมาลื่นไหลจนอุปสรรคที่เคยเผชิญมาเหมือนเป็นเรื่องโกหกการเติบโตในแต่ละวันไม่ได้มากมายอะไรเพราะขยับก้าวหน้าขึ้นแค่วันละ 1% เป็นความแตกต่างเพียงน้อยนิดเมื่อเทียบกับวันก่อนมันน้อยมากเสียจนแทบไม่เห็นความแตกต่างแต่เมื่อเวลาผ่านไป1ปีคุณจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนครับจริงอยู่ครับที่ว่า 1% นั้นเป็นตัวเลขที่น้อยนิดอาจหมายถึงการตื่นให้เช้าขึ้นจากวันก่อนหน้าเล็กน้อยหรืออาจหมายถึงการท่องจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ได้เพิ่มขึ้น1คำแต่หากทำให้กลายเป็นนิสัยความแตกต่างที่เพิ่มพูนขึ้นวันละเล็กวันละน้อยนี้ก็จะปรากฏความต่างให้เห็นชัดเจนในภายหน้า ในคำว่าความตกต่ำหรือความทุกข์ยากล้วนมีคำบอกใบ้สู่หนทางที่ดีกว่าซุกซ่อนอยู่ให้เราค้นหาเสมอ ดังนั้นแม้จะหมดความเชื่อมั่นในตัวเองแต่ก็ขอให้เชื่อว่าเราจะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ขอให้เชื่อมั่นต่อไปว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ การเชื่อมั่นและลงมือปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างไม่ท้อถอยจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในที่สุดครับ หรือจะลองคิดแบบนี้ดูก็ได้นะครับสมมุติว่าคุณทำบางสิ่งที่จะช่วยให้ตัวเองเติบโตขึ้นวันละ 1% จนกลายเป็นนิสัยหากทำต่อเนื่องไม่ขาดเป็นระยะเวลา1ปีคุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ และนี่คือสาระใน episode ที่1ครับจากหนังสือเล่มนี้ครับเทคนิคทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ต่อเนื่องเขียนโดยคุณโคบายาชิ ทาดาอากิแปลโดยคุณอนิสาเกมเผ่าพันธ์จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ ฮาวทู ยังมีอีก3 episode ด้วยกันนะครับที่จะพูดถึงเทคนิคของการเริ่มต้นดำเนินต่อและเลิกเพื่อช่วยเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จหากสาระวันนี้นะครับที่ผมนำมาฝากนั้นคุณคิดเห็นว่าดีมีประโยชน์หรือว่าชอบนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ให้ผมทราบได้เช่นกันนะครับรวมถึงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อเป็นการแบ่งปันสาระดีๆให้กับคนที่คุณรักและคนรอบข้างของคุณครับ วันนี้ครับผมวศินทร์สุขเกษมกับ Turning Point จุดเปลี่ยนต้องลาไปแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าวันนี้ขอให้เป็นวันที่คุณประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับบ๊ายบาย